ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ ช่อง YouTube เรือจ้างฟาร์มครับมื้อนี้ กับบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง แดดลมลมตก นะครับเขาก็มาเยี่ยมยามมาเมือง นะครับ ฟาร์มงัวนะครับของครูอ้วนเรือจ้างฟาร์มมื้อนี้ นะครับยามมื้อแลง นะครับ เรากำลัง นะครับ ไปเกี่ยวหญ้าเราไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วกำลังเอาหญ้าให้งัวครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่น้องเมืองหญ้าครับเอามารถหนึ่ง หญ้า
เมื่อ
กินเจ้ามือครับ
2 วัน
กินสองมือนะครับเนาะหญ้าเป็นหญ้ายังครับนี่
อยากขนเพราะว่ารถไปขนมา
<laughs> หญ้าขนเพราะว่าเอารถไปขนมาท่าน นะครับ
มุกมุกมุกอยากขนแล้วครับ
ครับหญ้าขนหญ้าขนครับ เต็มรถ
หัวมาครับ หัวจะจอยมากินเมือง2 อาทิตย์เห็นผลเลยเนี่ย
2 อาทิตย์เห็นผลเนาะ นะครับ เห็นผลว่า
มีผลเกี่ยวกับหัวจอยเลยนี่อย่างมันนี่
ครับ
มีข้อเขามีสไลด์ได้ครับนี่
มีสไลด์
มาเบิ่งสไลด์
เอามือสไลด์ให้หญ้านะครับระบบล้างครับระบบล้างที่จะให้หญ้างัวครับ
ผมล้างอย่างนี้พร้อมยังไป
พร้อมนะครับผมเว้ย <laughs> ครับระบบล้างสไลด์ให้หญ้า
ระบบล้างครับ
ครับ เรื่องบรรยากาศ
อันนี้พานขวัญก่อน
ข้าวควันนะครับเอาให้งัว ให้กินทุกมือนะครับ กินทุกมือ
หัวปวดจอยมาเบิ้ง เฮ็ดให้เบิ้ง
ครับวันนี้
ไม่ต้องใช้หัวอาหารก็อ้วนได้
เลี้ยงแบบกินหญ้าอย่างเดียวนะครับ กินหญ้าอย่างเดียว
ไม่ใช้หัวอาหารวัวก็อ้วนได้นะครับ
ครับ
แม่นว่าล่ะ
พี่น้องเมือง
ไม่มีรำ
บ่ได้กินห้ำบ่ได้กินหัวอาหารบ่มีอาหารเสริมครับพี่น้องกินแต่หญ้าอย่างเดียวแม้แต่เฟียงก็บ่ได้กินครับพี่น้องคอกนี่ ให้กินแต่หญ้า ให้พี่น้องเมือง
มื้อนี้ฮ้อนพี่น้องตัดหญ้าฮ้อน
ยามมื้อแลง มื้อนี้ตัดหญ้าฮ้อนครับเราแก้เสียเลย <laughs> ครูอ้วนครับ กับตาสายครับครูอ้วนกับตาสายตาสายนี่เราเป็นคนเลี้ยงให้ครับยามมื้อเว้นเอาออกคอก เลี้ยงให้ ว่างมื้อนี้งัวเขาคอกแล้วเราก็เลยไปตัดหญ้านำ
พอดีพี่น้องมาเบิ่งว่า จะได้เอาคอกออกคอกเร็ว
ครับมื้อนี้มีพี่น้องมาเมืองงัวว่าสิมาซื้องัวว่าจั่งใดก็เลยมาชมงัวอยู่คอกครับอยู่ฟาร์ม
ตัดกาปล่อยเพิ่น
ครับโลกอยู่เนาะ
เยอะเห็นกี่โผล่เด้ออายเพิ่น
<laughs> เฮ็ดจั่งใดได้แล้วขี้โผใหญ่เนาะก็ต้องเห็นแหละ
ตัวตนที่แท้จริงครับ
ครับ ครับเฮาอยู่แบบบ้านๆครับ หญ้าให้งัวผู้ใดอยากมาชมมาเมืองก็ยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อ
มาเบิ่งครับเลี้ยงบ่ใส่หัวอาหารบ่ใส่หำแต่หัวอ้วนครับ
ครับงัวอ้วนรับประกันครับอ้วนทุกโต
อ้วนทุกตัว
คือเจ้าของ <laughs> ครับ
เอาอีก3 เข่ง
อีก3เข่งให้กิน ตอนแรกให้อีกว่าครับนี่
ไม่หมดพอแล้ว
มื้อนี้รอบเดียวเนาะมื้อนี้เราเดี๋ยวพี่น้องมื้องัวกิน นะครับ
แต่มันเอียง ที่หงมันไปกูที่อย่างหมาตาย ที่ไม่กูด้วยหลังลายเลยเนี่ย
ครับ อันนี้ แป้งฝุ่นครับพี่น้องแป้งฝุ่นกับ ดอกรักครับ2ตัว โทษ อ๋อนี่แป้งเย็นอ๋อนี่แป้งเย็นครับ
พอเสียของมุกกองคือจำซื้อหัวไปเลยแก
ลืม <laughs> มันคือกันอีกตัวหนึ่งแป้งฝุ่นอีกตัวหนึ่งอยู่ทั้งฝุ่นนะสไลด์มาละสไลด์มาละ ครับ
ระบบสไลด์นะครับให้อาหารระบบสไลด์
ก็จะให้กินยามแลงจังซี่ทุกมื้อครับพี่น้องกินยามเว้นก็ออกไปกินเล็มหากินหญ้าช่วงนี้หญ้าก็เริ่มน้อยแล้ว เพราะว่าเพิ่น นะครับไถนาไถหยังกันแล้วนะครับก็มีที่
เริ่มลงหน้าเร็วยามกันหน่อย
ครับหญ้าหน่อยเขาก็อัดหญ้าเสริมหญ้าให้กินยามแลงหลายเติบหลายเติบ
อันนี้เรียกว่ามัวนอนใหม่ครับนี่
ครับ
มัวนอน
มูลอ่อนมาให้กินเนาะถ้าหมูแก่มันก็จะ
มูแกนใบกินตะใบ
ครับมันกินแต่ใบเหลือแต่
ต้องเขียนใบกินตะใบด้วยนี่
กลางไว้ นะครับอันนี้แก่แล้ว กินแต่ใบ ครับพี่น้องมึงมันกำลังกินเป็นแต่แซ่บ นี่พาขวัญนะครับ พาขวัญนี่กำลังสร้างเนื้อครับ
นี่เปิดไปแล้ว75ครับ
ตัวไหนนะครับ
75ตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้75ครับพี่น้องเอามามัดเอามาไว้ก่อนไอ้เพิ่นเคลื่อนย้ายยามใดค่อยว่ากันจิเลี้ยงไว้ถ่าเนาะ สิเลี้ยงไว้ถ่าตัวนี้ นะ ผู้อ้วนแล้วว่า75ว่าซั่นมาเบิ่ง บาซินครับสูง165บวกพุ่นละพี่น้อง กำลังสร้างเนื้อหัวสาวครับ หัวสาวหัวสาว
เปิดไป 75
มาเยี่ยมมาชมได้ครับเรือจ้างฟาร์มครับอยู่บ้านโนนติวอำเภอบัวใหญ่นะบ้านโนนติวตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ไม่เคยอึดไม่เคยอึด
ครับบ่มีให้อืด นะครับให้กิน อิ่มตลอดนะครับ
เรื่องแล้วก็ฮักไก่วันไหนก็ไปทุกไม่กิน
ระยะทางประมาณจักกิโลก็ไปนี่
ประมาณ25 กิโลครับ
ครับประมาณ25 โลไปมือเว้นมือนะครับไปมือนึงไปเทื่อนึงก็ได้หญ้ามาให้กิน2 มื้อ เอามานี่ก็ให้กินเลยสดๆนี่
เบิร์ดได้ครับนี่เบิร์ดนี่บ่เหลือยังไงก็บ่เหลือ
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งตอนท้ายครับหลังจากกินแล้วจีเบิร์ดครับกินเบิร์ดหญ้าขน
เพิ่งค้ำยาเลยไหม
พี่น้องมึง
ไอ้เจ็ดล้ำนั่นล้ำมันล้ำใหญ่แต่มันอ่อนมันกัดหมดเลยว่ะ
กัด อันนี้แป้งฝุ่น กับแป้งฝุ่น กับหัวสาวนะครับโบส อันนี้
สาวถ่วงเราเพิ่งบอก
จากพี่น้องลังเทือกับว่าท้องลังเทือกับว่าสาว
ฝูงนำมาแล้วเลยดู อ้วนเหมือนงดทอง
ครับ ยังไม่ได้ตรวจท้องครับยังไม่ได้ตรวจท้องอยู่
ตัว300,000นั่นไปใส่เลย
ฮะ
ตัว300,000
ตัว300,000โอ้ตัว300,000อยู่พี่ตัว350,000อยู่พี่พี่น้อง <laughs> ตัว350,000อยู่พี่ครับเพิ่นไปค้นยาครับเพิ่นพัก นะครับไปค้นหาน้องกันไปตัดน้องกันครับ
เมยานางของฟาร์มครับ
ครับแม่ยานางฟ้ามาสั่น <laughs> ครับ พี่น้องมึงอันนี้ปลาตองครับ ปลาตองนี่ นะครับท้อง8 เดือนแล้ว8 เดือนเต็มแล้วกำหนดคลอด29 มิถุนายนครับอีกเดือนหนึ่ง
ระบบสไลด์นะครับ
ระบบสไลด์ไหมล่ะครับให้ยาระบบสไลด์
ระบบสไลด์
<laughs> ไฮดรอลิกครับ สมบูรณ์แบบ ใครที่เอาไปใส่ในคอกะ
เพราะตาว่าแล้ว
บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับเอาไป สไลด์อยู่คอกได้
ตัวนี้คุณอีก2 อาทิตย์แล้วเนี่ยเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้ว
ครับถ้าตัวนี้ครับไอ้น้องพักขวัญถ้าพี่น้องเมืองคลิปผมก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะผมจะถ่ายมือแรกที่น้องมานะครับผมถ่ายไว้อยู่ จะเห็นความแตกต่าง
ไปไหน ฮะ
<laughs> ครับฟาร์มจิตเป็นถนนเข้าหมู่บ้านครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆถนนเข้าหมู่บ้าน
ติดถนนไปมาสะดวก
ครับเข้ามาได้ง่ายบ่ยากครับเข้าหมู่บ้านนะครับนี่คือหมู่บ้านเข้าไปนี่อีกหน่อยนึงประมาณ200-300 เมตรก็เป็นหมู่บ้านแล้ว นะครับ
เก็บหมูเฮียเด้อผู้ใดก้มได้
พี่น้องให้พี่น้องเมืองที่นี่ให้หญ้าครบเรียบร้อยแล้วครับเอาอย่างเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่น้องเมือง นะครับหัวกินหญ้า ตอนยามมื้อแลง
โตยุเปียผมไปซื้อเป็นต้ออะไรก็ไม่ได้ครับแพง
<laughs>
พากันแบบเป็น พากันแบบเป็นเดือนไปยังไง
ของ ฮะ
พากันแบบเป็น
น่าจะแม่น กับนี่น้องหงครับน้องหงทอง KF68 4 เดือนแล้วนะ
4 เดือนจะเข้า5 เดือนแล้ว4 เดือน
4เดือนจะเข้า5 เดือนแล้วครับนี่ บาซิน
งั้นเปิดน้ำเลยหนู
ในมือแรงครับพี่น้องเลี้ยงแล้วก็หัก
เปิดน้ำด้วย
ก็อยากให้กินอิ่มครับเจ้าของ หิวข้าวก็อยากกิน งัวก็สิคือกันนะครับเนาะกินบ่อิ่มก็สิ นอนบ่หลับ นะครับพี่น้องกิน น้องมึงบรรยากาศ
พูดไปแล้วคุณ อนุบทหนูกินเลยดอกรักกินเลยลูก ไม่สนใจว่ะ ไปทำไมกันเลยว่ะ
<laughs> อย่าในห้างอันนี้ นะครับพี่น้อง กับพี่น้องเมืองอยู่ฟาร์มด้วยครับจิ
ไม่สนใจครับ
บ่ได้ให้งัวกิน หัวอาหารกินห้ำกินหยังครับกินหญ้าอย่างเดียวอัดหญ้าให้กินเต็มที่ นะครับแล้วก็ตัวนี้ตา นะครับเอาหญ้าให้งัวแล้วตาก็จะเก็บขี้ก่อนจะเอา นะครับเอาหญ้ามาก็เอางัวเข้าคอกไว้มันก็ขี้นะครับจะเก็บจะเน้น นะครับจะเน้นทำความสะอาดคอกด้วยครับพี่น้องตัวนี้แห้งล้ำปีสกินเนาะเข้ามา ก็จะเก็บขี้เมียนขี้ทุกเช้า นะครับทำความสะอาด นะครับเมืองคอก นะครับก็จะ ทำความสะอาดตอนเช้าเก็บขี้เก็บหยังก็จะบ่แฉะบ่จืนครับงัวกิน บรรยากาศคอก มื้อนี้ครับเรือจ้างฟาร์ม
ถ้าขวนมันใส่มันเผือกมันอีกกินระบาด จ้างน้ำไกลๆ
ครับ นี่ก็จะ เป็นถังน้ำครับพี่น้อง ถังน้ำเอาไว้ให้กิน ให้ย่างออกมากินน้ำอยู่
ยิ้มแน่ผู้ให้น้ำยิ้มแน
หลังคอก
่
<laughs> ครับ นี่ก็เปิดน้ำไว้ให้น้ำเบิดครับพี่น้องเขามากินน้ำเบิดก็จะเปิดน้ำไว้ให้
นี่บอกกับ เฮ็ดให้อันดำ
ครับสามอันนะครับอันนี้คอกนี่จะเป็นคอกปฐมพยาบาลเอ้ยบ่แม่นคอกคลอดครับงัวคลอดบริบาล
บริบาล
งัวคอกจะเอามาเก็บไว้เอามาไว้นี่นะครับตอนนี้ยังบ่มีงัว คลอดนะครับแต่อีกสักพักนึงก็จะเอาปลาตองเนาะออกเดือนหน้าก็จะเอามาไว้ในคอกนี้นะครับแยก ถ้าออกลูกแต่ก็เอาพาขวัญเอาไว้ก่อนนะครับไว้คอกนี้คอกเดียว ที่เหลือหม้องนี้ก็จะเป็น คอกรวมครับทางรวมบ่ได้มัดก็ย่างกิน ครับพี่น้องเมืองบรรยากาศ เรือจ้างฟาร์มสิมาเมืองสิมาเล่นมานี่น้ำกะยินดีต้อนรับเด้อครับเด้อ พี่น้อง
มาได้ทุกมื้อครับช่วงนี้บ่ทันเปิดเทอม
ครับยังบ่เปิดเทอม <laughs> ใส่แมสนำป้องกันเนาะนะครับโควิด
ข่อยบ่ได้ย้านพวกเจ้าเด้แต่ข่อยย้านพวกเจ้าติดจากข่อย
<laughs> นะครับ บ้านๆครับชีวิตบ้านๆตอนนี้ปิดเทอมอยู่นะครับยังบ่ได้เปิดเทอมก็มีเวลาอยู่นำงัว แน่ นะครับก็ปฏิบัติเอานะครับเนาะฮักเลี้ยงเราก็ฮัก
จบแต่ว่าบ่มีหญ้านี่จบ
นะครับ บรรยากาศอยู่เมืองคอกครับ
เดี๋ยวตาขี่กองนึงอยู่กลางคอก
นะครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะพี่น้อง
เจ้าเบิ่งที่มันกินน้ำตัวเดียวมันบกซ้ำต้องมีกินตัว
พี่น้องเมืองนะครับงัว กำลังกินหญ้า นี่แม่งามประจำคอกครับพี่น้อง
จับได้ไปได้
น้องหงนะครับคุณจับได้บายได้ เดี๋ยวพี่น้องอีกจักหน่อยเดี๋ยวมึงนะครับหลังจากที่เอาให้กินสิกินเหลือหลายปานใดเอาให้มึงนะครับหญ้า ครับพี่น้องผ่านไป ชั่วโมงหนึงแล้วครับพระอาทิตย์นะครับกำลังสิตกดิน นะครับกับบรรยากาศ ยามค่ำๆกำลังมืดแล้วครับพี่น้องมาเมือง นะครับงัวกินหญ้า นะครับชั่วโมงหนึ่งเริ่มมืดแล้วนะครับเหลือน้อยเดียวแล้วครับ ก็ยังกินอยู่ นะครับ นี่ครับพี่น้องเมือง เขาก็สิกินเบิดคืนครับพี่น้อง ถ้าอิ่มเขาก็จะลุกไปนอน อยู่ในคอก แล้วก็สิลุกขึ้นมากินเบิดคืนครับฮอดตอนเช้าก็สิเหลือบ่หลายก็สิเบิดละมือก็เบิด นะครับละมือก็เหลือบ่หลายนะครับอันนี้เหลือน้อยเดียว ครับ จั่งตัวนี้ครับ อิ่มแล้วนะครับ แป้งเย็นนะ อิ่มแล้วก็จะลุกไปนอน ไปกินน้ำแล้วก็ไปนอนอยู่นะครับ ในคอกด้านหลังนะครับ ส่วนตัวใดบ่อิ่มก็กินไปเรื่อยๆครับ ให้กินจนอิ่มครับ ให้กินจนอิ่ม ครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้นะครับ พี่น้องไว้ส่ำเท่านี้นะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube เรือจ้างฟาร์ม เกษตรกรชุดกากีนะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับ อัปเดตข่าวสารการเลี้ยงวัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ